วันที่สองข้อสอบยากไหม
โคตรยากเลยค่ะ
โคตรยากเลยค่ะ
โคตรยากวิชาไหนยากที่สุด
วิชา อังกฤษค่ะ
อังกฤษ <laughs> อังกฤษ
ก็ฝึกมาก อันนี้ได้วิชาไหน มากวิชาไหนที่สุด บ่รู้เอาเจ้าของได้แค่บ่รู้ว่าเจ้าของมากวิชาหยัง เอาตอบมาตอบมาลูกน้องเห็น ชอบวิชาอะไรที่สุด ดนตรีทำไมถึงชอบดนตรี มันดีไอ้นี่อะไรครับโคเคนธงขาว เป็นนักเรียนเล่นธงขาว เอาไปดูกันต่อครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อไปถามก่อนถามก่อน วันนี้สอบจากวิชาไหมนะ เอาตื่นตื่นสองวิชาวิชานะเอาไปสอบหน่อยได้สองวิชา สอบวันที่สองข้อสอบยากกว่า วิชายากสุด เอาทำตัวทำตัวทำตัววิชายากสุดวิทย์อันนี้เลย วิทย์ด้วยกัน วิทย์คือยากวิทย์อ่ะ เพราะยากไม่มีเหตุผลของคำว่ายาก โอ้แต่แทบได้ละ กินแล้วเก็บแล้วนะสอบวิชาที่สองสอบวิชานะมือที่สอง จากวิชา สอบจากวิชา
ไม่ตอบค่ะ
ห้า
ไม่ตอบ
วิชาใดยากสุด
ฟิสิกส์ค่ะ
ฟิสิกส์ฟิสิกส์ยากสุดต้องตัวที่ห้องไหน ห้องสามห้องสอง ฟิสิกส์วิชาง่ายสุดได้วิชาอย่าง ศิลปะง่ายสุด5 นาทีออกโอเคครับไปดูกันต่อ สอบวันที่สอง
วิชาใดยากสุด
อังกฤษครับ
อังกฤษ
ครับบ่ยากครับ
อังกฤษมันยากเออของตัวง่าย
ครับ
ตัวอยู่ห้องไหน
ห้องหกครับ
ห้องหกตัวอยู่ห้องไหน
ห้องหกครับ
ห้องหกบางนี่คือว่ายากบางนี่คือว่าไง
เราได้ครับ
มันฝึกตัวฉลาดโอเค get
ผมกับฉลาดขึ้น
เออวิชาใดง่ายสุดของตัว
อันเพศศึกษาครับ
เพศศึกษามักหลายวิชาเนี่ยมักหลายวิชา
<laughs>
วิชาใดยากสุด
อังกฤษค่ะ
อังกฤษ วิชาใดง่ายสุด
บ่มี
วิชาง่ายสุดบ่มีเลย
บ่มีค่ะ ยากไหมคะ
ยากกว่าทุกวิชาเลย
ออกโรงเรียนซะหล่ะไหมออกโรงเรียนซะไม่ต้องเรียนหรอกออกโรงเรียนซะเออแซวๆหยอกๆครับ โอ้เล่นเกมอ่ะเล่นเกมอ่ะใครเครียดใครเครียด วิชาใดยากสุดมั้ยน่ะ
วิชาอะไร
เอาของตัวยากสุดง่ายเบิด
ง่ายก็ได้ค่ะ
ง่ายก็ได้ค่ะอยู่ห้องใดกัน
ห้องหนึ่งค่ะ
ห้องหนึ่งสมพรว่าไงห้องหนึ่งห้านี่ ค่ะวิชาใดยากสุด
คณิตค่ะ
คณิตศาสตร์ง่ายสุด
แต่ยังไม่สอบค่ะคณิตคิดว่าจะยากสุดค่ะ
คิดว่ายากสุดสอบต้นไหนวิชาง่ายสุดเด้
อังกฤษค่ะ
อังกฤษง่ายสุดโอ้แสดงว่าชอบอังกฤษอันนี้ได้ของตัวเด้
ของหนูภาษาอังกฤษง่ายสุดแล้วค่ะ
ภาษาอังกฤษง่ายสุดแล้วแสดงว่าชอบภาษาอังกฤษโอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดมากครับหายากนักเรียนที่จะชอบภาษาอังกฤษนะครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมาดูผมนะครับ ห้องหนึ่งห้องหนึ่ง ตกใจอะไรเนี่ยตกใจอะไรเอาวันนี้สอบกี่วิชา วันนี้สอบกี่วิชา5 วิชา ตอนเช้า ตอนเช้า
ตอนเช้า2วิชา
ตอนบ่าย3วิชายากที่สุดมีไหม
มีภาษาอังกฤษ
โอ้โหบอกวิชาภาษาอังกฤษยากสุดเพราะว่าค่อนข้างจริงๆนะครับ เดี๋ยวก็ทำเดี๋ยวทำสคริปต์ก่อนวิชาอะไรยากสุด
วิชาภาษาอังกฤษไม่ยากค่ะจะไปยากวิชาตอนบ่าย
จะไปยากวิชาตอนบ่ายวิชาตอนบ่ายวิชาอะไร ภูมิศาสตร์ทำไมยาก มันเป็นเนื้อหาที่เราต้องจำอ่านเยอะๆครับหาเวลาว่างอ่านเยอะๆบริหารเวลาดีๆครับมาไปแล้วว่าจะถามอะไรเดี๋ยวนอกรอบเปิดก่อนเปิดได้ปะ เปิดอ่านได้ปะ
ถามว่า Do you like watching TV มันเป็นอะไรคะมันเป็น tense อะไรคะ
Do you like watching simple tense ทำไมอ่ะ
อ้าวมันทิ้งว่ามัน like มันเป็น linking verb หรือว่าเป็น verb ของ verb to be
Do you like อ่ะ มันไม่มี verb to be เลย ได้เดี๋ยวก็ไปดูดิเดี๋ยวมาดูกันนะครับแต่ว่าเป็น present simple นะ เออ โอเคโอเคเดี๋ยวคราวนี้เราพี่นานะครับของม.6ไปดูมากันต่อครับ5 วิชาไหม5 วิชาวิชาได้ยากสุด
วิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์ อะไรนะอังกฤษทำไมบอกว่าอังกฤษยาก ไม่ออกวิชาง่ายสุดวิชาง่ายสุด มีวิชาเชื้อเพลิงด้วย อะไรวะเชื้อเพลิง ไม่ใช่เหรอ คณะศิลป์คณะศิลป์ง่ายมากใช่ไหม
ให้รูปเดี๋ยว
สอบวันสุดท้ายแล้วค่ะ
สอบวันสุดท้าย สอบวันสุดท้ายกะว่าจะผ่านกี่วิชา
ผ่านหมดค่ะ
ผ่านตาเฉย
ผ่านมาแล้วผ่านไป
วิชาตอนบ่ายวิชาอะไร
คณิตศาสตร์
คณิตศาสตร์เพิ่มเติม
กับเพศศึกษา
กับเพศศึกษา
สุขศึกษา
เอา3วิชาเลย
ค่ะ
คาด
ว่าจะผ่านเพศศึกษา ว่าจะผ่านเพศศึกษา คาดว่าจะผ่านเพศศึกษา
เพราะว่าเป็นวิชาที่ชอบมาก สำหรับหนูหนูชอบมากน้ำหนาวน้ำหนาว กะว่าจะผ่านกี่วิชา
ผ่านทุกวิชา
ผ่านทุกวิชาไม่มีตก
ไม่ตก
ชัวร์
ตกแน่ตกของครูค่ะ
<laughs> เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
ต่อไปสอบวิชาหยัง สังคมวิชาเดียว สองวิชากะว่าจะผ่านจากวิชาวะ ฮะ เต็มร้อยเลยวิชาใดกะว่าที่ได้ที่หนึ่งมีปะ บ่มี <laughs> เอามักวิชาใดที่สุด
ภาษาไทย
ภาษาไทย อังกฤษมาสุดยอดมากชอบอังกฤษ เอาถามที่ม.4บ้างสอบจากวิชาวะเนี่ย สอบสามสอบแล้วจากวิชา สองต่อมาอีกหนึ่ง วิชาต่อไป ไม่รู้ กะว่าจะผ่านบ่ แก้อย่างเดียวเลยเกิดมาเพื่อแก้มาวิชายัง
วิชานอน
ฮะวิชานอนเอาอีหลีเอาอีหลีเอาจริงจังจริงจัง มาวิชาภาษาอังกฤษโอเคเดี๋ยวเจอครูตอนม.6นะอันนี้ได้มาวิชายัง อังกฤษแต่ว่าอะไรขึ้นมาว่าอะไร เออมันมวนอาจารย์สอนแสดงว่าอาจารย์สอนดีนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับม.6นะครับให้สอบได้ให้สอบได้ นี่ม.ใดนี่ม.5 ม.5นึกว่าม.6 แรง อ่ะไม่ได้เป็นไหนว่าสอบยากว่ะ
ข้อสอบง่ายอยู่ค่ะ
ง่ายอยู่ภาษาอังกฤษง่าย เออโอ้สุดยอดมาก เป็นยังไงแขวเบี้ยวคือเบี้ยว ตอนบ่ายสอบใช่ยัง
สอบเคมีค่ะ
เคมีกะว่าที่ผ่านบ่
ผ่านค่ะ
บ่แกสอบมาจากวิชาละ
3 2
ทั้งหมดมีจากวิชา มื้อนี้สี่มื้อแรก ห้า มื้อที่สอง ห้าห้า 10 10 14วิชาทั้งหมด14วิชากะว่าที่ผ่านจากวิชาบ่
<laughs>
นี่รอแก้ทุกวิชานี่ เอาปิดปากไว้อย่างไรนะ ผ่านหมดนะครับโชคดีโชคดีตอนบ่ายนะครับโชคดีตอนบ่าย หาสัญญาณต่อไปสอบวิชา สองวิชาวิชาใดยากสุด ตั้งแต่สอบมาเนี่ย
คณิตค่ะ
ฮะ วิทย์
ประวัติ
ประวัติ ของผู้ใดของยากกี่ดีเด้ ยากหลายภาษาอังกฤษเด้
ง่ายค่ะ
ภาษาอังกฤษเบๆเลย ตัวได้วิชาใดยากสุด
วิทย์คณิตค่ะ
วิทย์คณิตยากสุด เออ เดี๋ยวขึ้นม.4ไปก็ได้เรียนวิทย์คณิตได้หละนะของตัวได้วิชาใดยากสุด
ทุกวิชาค่ะ
ยากทุกวิชามีวิชาที่ชอบปะ
ไม่มีค่ะไม่ชอบวิชาอะไรเลย
เออ ครูก็ว่าอยู่ไปอยู่บ้านไป ไปอยู่บ้านไม่ชอบสักวิชา ตั้งใจตั้งใจตอนบ่ายนะครับให้สอบได้ แล้วก็เดินขึ้นไปตอนนี้ 12:53 ที่จริงก็ต้องขึ้นไป ครึมๆครับครึมๆครึมแดดครึมฝน ต่อไปสอบช่าง
เข้าพอไปยินเข้าพอไปยินเปิดเข้าพอปูมันเปิดสอบช่างต่อไป
สอบวิชาอย่างแบ๊ก
ไม่ รู้แบ็คมึงสอบช่าง
สอบวิชาอย่างวะ
เออวันเออ
ผมสอบวิชาอย่าง
เอาไม่รู้กลุ่มนี้ไม่รู้ครับกลุ่มนี้ 6
สังคมครับสังคมครับ
สังคม
ครับ
กะว่าจะผ่านทุกวิชาไหม
ถือว่าแน่ใจครับ
ที่สอบมา14 15วิชากะว่าจะสอบผ่านในวิชาปะ
วางมือท้องครับอาจารย์
วางมือทอง
ครับ
มือทองมือทองก็อย่างวะ
กามัวนะครับ
กามัวมือทอง อ่ะโอเคครับถึงเวลาสอบไปสอบนะครับตั้งใจสอบนะครับปลูกมันด้วยครับปลูกบังน็อตด้วยนะปลูกบังน็อตด้วย หมดกันครับหมดกัน โอ้ยฝนมาแล้วครับฝนมาแล้วฝนมาแล้วฝนมาแล้ว ผ่านไป
คอมพิวเตอร์ค่ะ
คอมพิวเตอร์ จากนาที
30 นาที
30 นาที
30
30 นาทีไปเฮ็ดกับเขาซอยคุณนาเด้อรอครูอยู่ข้างล่างเด้อ
ค่ะโอเคค่ะ
บ้าม หักเด้อ
บอค่ะ
หักท้องบ่
บอ
บ่ท้องเด้อเป็นยังมอสรุปว่า
เป็นกระเพาะค่ะ
เป็นกระเพาะ
ค่ะบางทีหนูก็กินข้าวไม่ได้ค่ะเอาคุณน้ำ ตอนเที่ยงหนูกินของไม่ได้หนูเจ็บท้องแล้วค่ะ
มึงกินยังจ้ะ
หนูกินขนมปังค่ะ
กินขนมปัง
ไม่ยินเมื่อกี้ครูคนดังคนดัง
เอา
ไม่อยากซีโม่ คนดัง
กะว่าที่พ่อมึงกะว่าที่สอบผ่านในวิชาบ่
อู้หนูกะ ค่ะครู ถ้าเป็นหนูไม่ต้องถามนะคะเพราะผ่านอยู่แล้วใช่ปะ
สิได้เงินครูอ่ะนะมึงกะว่า
อะไรกันนะคะ
กะว่าสิได้เงินครูอ่ะ
อ๋อก็น่าจะได้ใช่ไหมคะพ่อแบบว่าก็เรียนดี
อย่าไปเชื่อนะครับพวกนี้อย่าไปเชื่อนะครับ
ตอนนี้ฝนตกนะครับ ดูเด็กครับดูเด็กรอแล้วนะครับสอบอีกหนึ่งวิชาครับวันสุดท้ายของวันนี้นะครับ อีกหนึ่งวิชาสุดท้ายของวันนี้ ว่าจะไปเอาน้ำผมจะไม่ไปเอานะครับเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกันยาวๆ
ยากไร ลูกหัว วิชาไหนยากสุด วิชาไหนยากสุด
อังกฤษค่ะ
อังกฤษง่ายสุด
ง่ายสุดคณิตกับภาษาไทยค่ะ
คณิตกับภาษาไทย เองก็
ง่ายสุดคณิตค่ะ
ง่ายสุดคณิตแต่ไม่ชอบคณิต
ค่ะ
ไม่ชอบภาษาอังกฤษ ความวุ่นวายครับ ความวุ่นวายครับความวุ่นวาย เอาเข้าห้องครับเข้าห้องเข้าห้องเข้าห้อง เอาเข้าห้องครับเข้าห้องครับ เข้าห้องเข้าห้องลาเข้าห้อง
ลาวอาจารย์มีที่หลอกครับ
ความวุ่นวายครับความวุ่นวายเห็นไหมที่นี่ แต่ส่งอะไรอีก ส่งห้องไหนอีก
1 1/3 กับ 1/1 ครับ
1/3 1/1 อ่ะ ไปคุมสอบต่อครับ วุ่นวายมากเด็กน้อยม.1 บรรยากาศเด็กๆครับบรรยากาศเด็กๆหน้าโรงเรียนหน้าโรงเรียนกำลังจะกลับบ้านกันนะครับ สายนี้น่าจะเป็นสายบ้านยางนั่นน่ะ สอบถามสอบวันนี้เป็นไงบ้าง ยากไหม
ยากอยู่ครับ
วิชาอะไรยาก
วิทย์กับสังคมครับ
วิทย์กับสังคมวิชาง่ายเด้
ทุกวิชาครับ
ทุกวิชาง่ายทุกวิชา ยกเว้นสังคมกับวิทย์ อยู่ห้องไหน
หนึ่งครับ
เอา1 2 3 1เอาห้องของเราล่ะ วิชาไหนง่าย
คณิต
คณิต เก่งคณิต ใช่ไหมง่าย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  คณิตศาสตร์ ยากเหรอวิชาที่ยากอ่ะ
สังคม
สังคมยากทำไมถึงบอกว่าสังคมยาก
ไม่มี60 ข้อ
มันมี60 ข้อ ถามต่อ อยู่บ้านไหนครับอยู่บ้านไหนครับ
บ้านหัวสะพาน
บ้านหัวสะพาน ชอบวิชาอะไรที่สุด
วิทยาศาสตร์
ฮะ
วิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์ง่ายยากเด้ วิทยาศาสตร์ก็ยากแต่ก็ชอบด้วยชอบวิชาที่ยาก วิชาไหนง่ายสุด
ไทยอะไร
ไทยก็ได้ เอาพี่เป็นต่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เป็นไงสอบวันนี้เป็นไงบ้าง
ชิวๆครับ
ทำได้ไหม
ได้อยู่ครับ
14 วิชากะว่าจะผ่านสักวิชาไหม
ผ่านอยู่
มีวิชาจะตกไหม
50-50
50-50 วิชาอะไร 50-50
ประวัติครับ
ประวัติศาสตร์โอ้ออกมาแนวประวัติศาสตร์สังคมนะครับ นี่ขาบ้านยางใช่ไหมเราอยู่บ้านไหน
บ้านยางค่ะ
บ้านยางบ้านยางคุ้มไหนครับบ้านยางอ่ะคุ้มเหนือ นะครับนี่เด็กๆนะครับ สายบ้านยางสายบ้านยาง สวัสดีครับข้อสอบยากกว่ามั้ยนะ
ยากครับ
ไม่ใช่ยาก
เคมีครับ
เคมีครับไม่ใช่ง่ายเด้อ
ถ้าหลับทุกวิชา
แล้วเราทุกวิชายากทุกวิชาเอาสู้ๆครับขอให้ผ่านเยี่ยม ยากกว่าข้อสอบอ่ะ
ไม่ยากครับ
ไม่ยากไม่ยากจะวิชาเลย
ครับ
มีวิชายากปะ
จ้ะไม่รู้ครับ
ไม่รู้เอาเจ้าของก็ไม่รู้เจ้าของ
ยากอยู่เหรอครับ
เอามาไม่ใช่ยัง
ช้า ศิลปะครับ
ศิลปะ
ครับ
ชิวสุด
ครับ
ยากสุดยากสุดหรือยังยากสุดอะ
ง่าย
ยากสุดเอายากสุด
ยากสุดจ้ะ วิทย์ครับ
วิทยาศาสตร์อ๋อ
แม่เคมีครับ
เคมีหลายเสียงแล้วนะที่ห้องไหนเคียง
ห้อง3ครับ
ห้อง3เรียนเคมีนะโอเคครับผม เอาสอบถามสอบมันนี่เป็นไงนะ แค่ได้ปะ
ได้ครับ
ไม่ใช่แต่ง่ายสุด
วิชาคณิตครับ
คณิตศาสตร์ยากสุด
ง่ายสุดครับ
ยากสุดเด้
ยากสุด
ภูมิใจใช่ภูมิอันนี้ภูมิใจใช่ภูมิไงอันนี้คณิตไงแสดงว่าเก่งคณิตสังคมยากนี่เด้ยากไม่ใช่ยาก
วิชาสังคมพวกสังคมประวัตินี่นะครับ
มันคือยาก
ยากน้อยนึงแหละครับ
ยากเพราะว่า
ครับ
จากเพราะว่ามันยากครับว่าดิเอาโอเคนะครับหลายๆเสียงก็บอกว่าสังคมประวัติศาสตร์ยากนะครับ ก็มันเป็นเรื่องราวที่ต้องอ่านหนังสือนะครับสังคมประวัติศาสตร์นะครับ มาดู <laughs> เต็มๆจะบ้านไหนล่ะ
นนทองค่ะ
นนทอง จะบ้านไหนล่ะ
ม.3ค่ะ
ม.3ห้อง
ห้อง3
สอบไม่เป็นไหนนะสอบมันนะ กล่าวว่าแค่ได้บ่
ชิวๆค่ะ
ชิวๆง่ายทุกวิชา
ค่ะค่ะ
มีวิชาเด็กหนักใจวะ
คณิตค่ะ
คณิตกล่าวว่าที่บ่พันมีวิชาที่กล่าวว่าที่บ่พันปะ
น่าจะอังกฤษค่ะ
อังกฤษน่าจะได้สอบซ่อม ทำไม่ได้ เอาอ่านเยอะๆอ่านเยอะๆเดี๋ยวก็ทำได้ของตัวได้ โอ้ยสอบเสร็จจัดใหญ่เลยของตัวได้วิชาใด ยากไม่ใช่แต่ไง
วิชาง่ายค่ะ ภาษาไทย
เนี่ยก็ภาษาไทยไง ยากเด้
ยากกับอังกฤษ
อังกฤษนี่ยากอังกฤษนะครับไม่ได้ยากสังคมนะครับ ดูกลุ่มนี้บ้างครับ เด็กน้อยม.3ครับม.3มันบ่น่ะ
ค่ะ
ม.3เอาแต่นี่คือ2.1
เขาจะแบบบางจุด
ยังว่าปักจุด ที่บ้านไหน
ต้นท้องค่ะ
นนท้องล้อรถ
ค่ะ
ข้อสอบมันนี่เป็นไหนนะ
หนูค่ะยากอะไร
ยากหลายวิชายาก
คณิตศาสตร์ค่ะ
คณิตศาสตร์ วิชาที่ง่ายเด้
สุขาค่ะ
สุขาศึกษากาว่าที่เต็มหมดสุขาศึกษา
บอกค่ะ
ท็อปของห้องไหม
บอกค่ะอาจารย์
โอเคครับนี่คือความเห็นบางส่วนเดี๋ยวไปดูกลุ่มนี้บ้างครับ มาไหน มาหนึ่งที่บ้านไหนล่ะ
บ้านท้องค่ะ
มาท้อง โอ้ยขาดงเอ้ยโอ้ยขาดงเอ้ย
โอ้ยขาดงเอ้ย โอ้ยขาดงเอ้ย
นี่ขาดงของแท้นะครับเป็นอย่างนี้บ้านนันทองเอ๊ะก็สอบไปไหนมื่อน่ะยากกว่า
ยากค่ะ
ยากมาวิชาไหน
มาวิชาสังคมศึกษา
สังคมศึกษาเอ้า พูดถามว่าไหนเห็นไอ้พวกเขาไอ้พวกไอ้ว่าวิชาสังคมยาก แต่ตกมักคือมักสังคม
มันเกี่ยวกับทางพุทธศาสนา
ทางพุทธศาสนาประวัติศาสตร์อย่างพวกนี้ได้เรียนโอเคว่าแต่กาว่าเฮ็ดได้บ่ กาว่าเฮ็ดก็สอบได้บ่ผ่านทุกวิชาบ่ บ่ผ่าน <laughs> มารุ้นกันมารุ้นกันสุธาที่นี่สุยังวะ สุลาลินี ที่บ้านไหนตัว
บ้านนทอง
บ้านนทองนี่ครับบ้านนทองหมดเลยข้อสอบยากบ่มั้ยน่ะ
ยากค่ะ
ยากไม่ใช่ยากสุด
อังกฤษค่ะ
อังกฤษเอาบ่อ่านหนังสือมาดิ เฮ้ย
เดาทุกข้อ
เดาทุกข้อเลยอ่านออกปะ
ได้
อ่านได้อยู่แปลได้ปะ
บอกค่ะ
แปลบ่ได้เลยอ้าวส่วนต่อไปวิชาที่ไงเด้มาวิชาอย่าง
ภาษาไทย
ง่ายมักน้ำ โอเคประมาณนั้นนะครับ บ้านไหนล่ะตัว
มันเชิงค่ะ
มันเชิงใครมาครับ
ค่ะ ล้อรถค่ะ
เรารับส่งนี่ขายเดียวกันปะเนี่ย เรารับส่งเนี่ย
บอค่ะบอค่ะ
น้ำกันปะ คนละเจ้า
ค่ะ
วิชาสอบไม่ได้เป็นไหนนะวิชาสอบ
มืดตึ๊บทุกวิชาค่ะ
ฮะ
มืดตึ๊บทุกวิชาค่ะ
มืดเต็มทุกวิชา
ค่ะ
เปิดไฟ มาปาง
ค่ะ
น้องชมพู่นะครับนี่เคยไปเยี่ยมบ้านอยู่นะครับ โอเคนะครับนี่คือสายของขาดง <laughs> ตัวนี้ล่ะที่บ้านไหน
บ้านทองค่ะ
อันนั้นท้องอันนี้ก็รอรถน้ำพวกไอ้ ครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันบ้างนะครับไปดูคณะกรรมการนักเรียนว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราเจอ สุดหล่อของเรานะครับข้อหล่อครับข้อหล่อก็ถามนะครับข้อหล่อครับ ข้อหล่อ เอาข้อหล่อมาเดี๋ยวไม่ไปได้ข้อสอบมื้อน่ะ
ยากอะ
ยากไม่ใช่แต่ยากสุด
อังกฤษฮะ
อังกฤษยากสุดวิชาง่ายสุดเด้
ง่ายสุดก็คณิตฮะ
คณิตศาสตร์อู้สุดยอดมากข้อหล่อเฮ็ดคณิตได้อ่ะ เจ๊มาคณิตศาสตร์เด้ ได้เกียรติได้คณิตศาสตร์อ่ะ
บัคคักกะหนึ่งบัคคักกะสองฮะ
มาแค่กันหนึ่งมาแค่กันสองแต่หักมัก
ฮะ
เอาเยี่ยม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  ว่ากันต่อไปครับว่าต่อไป
แม่ค่ะ
แซ่บครับแซ่บแซ่บ แซ่บครับแซ่บครับ ทีนี้ก็เสสมบูรณ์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 นิรันดร์
ครับเดี๋ยวเรามาถามคณะกรรมการนักเรียนดูครับว่าเป็นไงบ้างนะครับวันนี้คณะกรรมการนักเรียนทำอะไรครับ ถามว่าได ม.ใดม.5หน้าตาขึ้นม.6 ข้อสอบไม่ได้เป็นไงนะ เชียวๆง่ายมากทุกวิชาที่ผ่านมาทุกวิชาสอบต้องเบิดจากวิชา14โดยประมาณ14 15วิชานะครับประมาณนี้นะครับเอาวิชาไหนง่ายสุด เคมีง่ายสุดโอ้สุดยอดมากสุดยอดมากวิชายากสุดเด้ พอละ เฮ้ยเดี๋ยวมึงเอาหาวะนี่ เอาหาวะนี่ เอาบ่อีหลี
เอาจากเรื่องว่าไงจากวิชา
ว่าง่ายจากวิชาของตัวเด้ คือกันลอกกันลอกมือลอกมืออย่างเดี๋ยวของคิดคำตอบก็ลอกมือ เอาว่าไปเอาถามทั้งผู้ชายบ้างครับวิชาง่ายสุดมั้ยน่ะ
อะไรครับ
วิชาง่ายสุดมั้ยน่ะ
วิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์เอาม.ไป
ครับ
มหา
มหา
วิทย์เป็นวิทย์ตัวใดมันมี3 4วิทย์
วิทย์ยังวะ
มันมี อย่างก็เคมีชีวะฟิสิกส์
อันผมภาษาสังคมนะครับ
อ๋อเรียนสายภาษาสังคมก็เลยบอกว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยไม่ได้เรียนพวกเคมีชีวะฟิสิกส์ก็เป็นวิทยาศาสตร์ยากง่ายได้วิชาง่ายได้
อังกฤษครับ
อังกฤษโอ้ยยอดมากอังกฤษง่ายเจอหลายคนนะที่บอกอังกฤษง่ายของตัวเนี้ย
อังกฤษครับ
ฮะ
อังกฤษง่ายสุด
อังกฤษง่ายสุดมากภาษาอังกฤษเด้โอ้โอเคหน้าตาได้อยู่ยากได้วิชายากได้
ยากก็น่าจะเป็นคณิต
คณิตศาสตร์ยากธรรมดาครับของคนที่เก่งภาษาอังกฤษนะครับจะบอกว่าคณิตศาสตร์ยากครูก็เป็นอย่างนั้นครับ แต่งหน้าแต่งหน้าว่าแต่งแบบใส่สติกเกอร์เนาะใส่สติกเกอร์วิ่งวิ่งตอนนี้กลุ่มคณะกรรมการนักเรียนกำลังตั้งวงเล่นไฮโลกันนะครับเนี่ย นะครับ อะไรครับเนี่ยมันคืออะไรครับ มันคืออะไรคณิตศาสตร์อะไรเนี่ย
คิดเลขครับ
คิดเลขเพื่อเล่นเพื่อ ฝึกทักษะสมองนะครับแยกแยะว่าอะไรสีแดงอะไรสีเหลืองสีน้ำเงินสีเขียว มัน ถ้าตาบอดสีก็ไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหมครับ เอาผมครูก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเล่นอะไรยังไงนะครับแต่ก็เป็นกิจกรรมที่เล่นกันได้ขอถามหน่อยวันนี้เมื่อวานนี้ออกหรือยังถามหรือยัง ออกอากาศ ครูถามยัง เอามื้อนี้เป็นไงนะมื้อนี้สอบอ่ะ
กะเฮ็ดได้แน่บ่ได้แน่ค่ะ
วิชาใดง่ายสุด
สุขาค่ะ
สุขาง่ายสุดยากสุด
เคมีค่ะ
มักวิชาหยัง
ค่ะ
มักวิชาหยัง
มักวิอาจารย์ตอบยากได้มักวิชา
เอาที่เขามัก
หนูมักวิทย์ทั่วไปค่ะ
วิทย์ทั่วไปตัวยี่ห้องไหน
ยี่ห้องหนึ่งค่ะ
ห้องนึงเอามีวิทย์ทั่วไปดิ
บ่มีค่ะแต่ว่าหนูมักจริงๆ
อ๋อเป็นความชอบของเรา
มักวิชาร่วมกันนะคะอะไรง่ายหนูก็มักนั่นแหละ
คือวิทยาศาสตร์ทั่วไป โอเคครับประมาณนั้นครับ ประธานนี่ประธานคณะกรรมการนะครับชมรมศิษย์เก่าห้องประธานนะครับเนี่ยประธานว่าไงสอบอ่ะ เป็นไงนะ
ก็ได้สอบค่ะ
ได้สอบแต่พอสอบไม่ได้ได้สอบ
ก็ได้อยู่ค่ะ
วิชาใดวิชาใดง่าย
วิชาใดง่ายสุดค่ะศิลปะค่ะ
ศิลปะง่ายง่ายสุดละวิชายากเด้
คณิตศาสตร์
คณิตศาสตร์กะว่าที่ผ่านทุกวิชาผ่านทุกวิชาป่ะ
เกือบค่ะ
เกือบทุกวิชากะว่าวิชาไหนที่ตกที่เขาคิดว่าเขาบ่มั่นใจเลยเคมีปกติเคมีผ่านมาเอ้ยนี่ม.6 ม.5ปกติม.4เคมีได้เกรดไหน
เกรด3
เกรด3สอบได้แค่ผ่านป่ะ
ผ่านแนวค่ะ
ผ่านเนี่ยผ่านเนี่ยแก้กันไปนะครับ ตำรวจครับตำรวจตำรวจนี่คือบรรยากาศนะครับห้องสภาด้านในมีทีมงานอยู่ไหม เจอพี่หมีบาลูของเราครับเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์เอกเกอร์จัดรายการไหมวันนี้
จัดครับ
จัดทำอะไรครับนี่
กำลังเลือก option อยู่ครับ
option ทำอะไรครับ
เล่นเกม
โอ้ปืนครับ อ้าวสอบวันนี้ถามดีเจเกอร์หน่อยสอบวันนี้เป็นไงบ้าง
ได้ครับได้แก้แน่นอน
ได้แก้แน่นอน
ได้แก้แน่นอน
โอ้ยไปครับไม่คุยได้ครับวันนี้บ๊ายบายครับได้แก้แน่นอนดีเจเกอร์นะครับจัดแต่รายการนะครับต่อแต่เครื่องเสียงไม่มีเวลาหนังสือครับดีเจเกอร์อันนี้คือบรรยากาศของเกษตรสมบูรณ์นะครับฝนตกพอดีเลยหลังจากที่เราสอบเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะครับ โอ้ดูบรรยากาศครับดูบรรยากาศ โอ้ย โยกกันมานะครับ รถตลาดครับโยกกันมานะครับ เอาขอเสียงวัยรุ่นหน่อย โอ้นี่ดีเจดีเจครับดีเจ แต่เพลงได้ใจตลาดเลยครับ แดนสายยาวเลยครับ
แดนรายบ้านแจ้งที่เราได้
มาแจ้งก็เล่นจะปีแล้วตลาดอยู่น่ะ
เจ้าจะมาสอนได้ยังไง
<laughs> ตั้งแต่ผมเป็นเด็กน้อย ผมเป็นเด็กน้อยโอ้ นะครับม.ปลายผมก็อยู่ที่นี่ครับม.ต้นก็อยู่ที่นี่ก็เจอแก๊งแต่ม.ต้นนะครับ ก่อนรุ่นพี่ผมอีกนะครับนั่นคือประวัติความเป็นมาของแกนะครับตลาดนะครับเจ้าของรถนะครับ นี่ครับ สายยาวสายยาวนะครับสายยาว พอน้องตลาดมาแลนพอน้องแสดงว่ามาพ่อผม10 กว่าปี เฮ้ยก่อนดิต้องก่อนไหมต้องก่อนต้องก่อนสมัยผมมาเจ้าก็ยังแลนรถแต่เป็นรถหกล้อว่าเป็นรถบัสนะครับ ครับผมครับผมครับ นี่ครับตลาดครับ ครับ นี่ขาดงบ้านไหนกันน่ะ นนท้องนนท้องหอดบ้านได้เก็บเห็ดไข่มันฝากคนเลยเด้อ เอาโอเคครับไปครับไปบายโชคดีนะครับขับรถปลอดภัยนั่งรถปลอดภัย